มีลูก3 คนลูก3 คนก็ตาย โอ้โหน่าเห็นอกเห็นใจมีผัวคนหนึ่งผัวก็ตายผลสุดท้ายอยู่ตัวคนเดียวตาก็บอดอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าจะอยู่กินแล้วอยู่กินเป็นยังไงล่ะยาย ฮะ
ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองนั่นแหละเฮ็ดกินเอง
ห่วย เฮ็ดกินเอง
แม่น
ห่วยเฮ็ดจังได๋ล่ะตาบอดนั่นจังซี่
โอ้ บอดกันบ่ได้หูเขามีอยู่เนาะมือเขาก็มีหูก็มี
โอ้โห
อันนั้นบอดลวดอ่ะ
ให้มันบอดนู่นเนาะแต่ขอให้ใจอย่าบอดเด้อ
แม่น แม่
ทุกมื้อนี่กินข้าวกับอีหยังแม่ใหญ่
อันเฮ็ดผัดหมูเขียน
เฮ็ดผัดหมู
แม่น
ไอเอาเงินมาใส่ซื้อหมู
เงินผู้เฒ่า
เงินผู้เฒ่า
แม่น
ได้เดือนเท่าใด
ได้ อัน 1,500
1,500
แม่น
อ่านเบิ่งบ่เห็นอ่านเจ้าซับเข้าไปข้างในหน่อยนึง เอาไอ้นี่นะข้าวสารเด้อ
ข้าวสารข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เจ้ากินได้ยังบ่
กินทั้งเจ้ากินทั้งเหนียว
พอกินข้าวจาน
ทั้ง
ไอ้มาม่าได้กินได้ยังบ่
กินได้หุง
นี่อันนี้มาม่าเด้อแม่ใหญ่นี่จับเบิ่งนี่
ทุก
เบิ่งเด้อไอ้นี่เครื่องดื่มนี่จับเบิ่งโน่แม่ใหญ่
อุ้ยน่าถึงมีกาแฟเนาะ
โอ้อยากกินกาแฟ โอ้ตี้เจ้ามักกาแฟดิแม่ใหญ่
แม่น
ป้าไอ้นี่โออิซิ โออิซิแล้วก็เครื่องไอ้กระทิงแดงเอ็มร้อย นี่
เอ็มร้อยก็มีเหรอ
นี่
สาธุ
มักบ่
มัก
เอากินให้เบิ่งแน่เนาะ
กินทั้งเอ็มร้อยกินทั้งกาแฟ
ป้าโต
ซื้อทุกมื้อ
ซื้อทุกมื้อ
มื้อใดมื้อที่บ่ซื้อบ่มีจักมื้อ
ตี้ เขาเอิ้นว่าหยังคาราบาวกินอยู่บ่
กินคือกัน
กิน ว่าแม่นหยังกันเราก็กินหมดเนาะกินหมดสุอันพันแนวน้ำพริกอันนี้เดี๋ยวสิบอกให้เด้ออันนี้คือน้ำพริกแม่นุ้ย น้ำมันอันนี้นะ น้ำมันนี่บ่แม่นเอาไว้ให้ใส่รถเด้เอาไว้ให้ ทอดผัก
น้ำมันผัดจืน
แม่น แม่น เจ้ามีอยู่บ่ของเจ้า
นี่
มีบ่
ซื้อทุกมื้อ
ซื้อทุกมื้อ
ซื้อ อยู่เรื่อยเบิดแล้วก็ซื้อเบิดแล้ว
อันนี้ ที่อันนี้น้ำปลาแท้ น้ำปลาเด้ออันนี้เอา
ให้โซใครมาให้ร่ำให้รวยเฮ็ดใดขอให้ขึ้นให้เกิดขอให้ได้ให้ดีสมว่าพอได้ขอให้ได้สมว่าพอดีขอให้ได้รับได้ดีเงินคำขันแก้วไหลมากคือนำคือทานเด้อคุณโยม
สาธุ นี่เด้ออันนี้คือคาราบาว เพื่อพิสูจน์ให้รู้เดี๋ยวอาตมาสิชิมเบิ่งก่อนว่ามันเป็นรสชาติเป็นจังได
ค่ะ
โอ้เราอยากแห้งมันไม่ไง อาตมาชิมให้ละเด้อ
ค่ะ
เอาเจ้าลองกินเบิ่งเราบอกว่าเราอยากกินแห้ง
<laughs>
เอานี่เอาจับเลยจับเลยเห็นอยู่บ่ล่ะ เห็นเนาะเอา
ค่ะ
ชิมเลย สา เปิดให้แล้ว มีแห้งบ่ โอ้โหคุณยายเขา
โอ้ ฮ้อน
ฮ้อน <laughs> เงินเดือนเดือนละ 1,500 นี่พออยู่บ่แม่ใหญ่
ลังเดือนบ่เหลือจักเม็ด
ติ
ลังเดือนไข่แด
จังสั้นเดี๋ยวพระอาจารย์สิซอยเด้อ
ค่ะ
เอาอยู่บ่เงินน่ะ
โหด เหลือ
เอาอยู่บ่
โอ้ก็เอาแล้วเนาะ
เอาเนาะ เดี๋ยวพระอาจารย์สิให้เด้อ
ค่ะ
อยากได้เท่าไหร่
โอ้อยากได้หลายยื่นแล้วทั้งอยากได้เนาะ
ติ
แล้วแต่เพิ่นสิสงสาร
ว่าเจ้าใส่เป็นอยู่บ่ล่ะ
ใส่เป็น
ติ ป้า นี่นะโยมนะ อาตมาถึงบอกว่าถ้าทำบุญ ทำกับคนที่ลำบาก ถ้าทำบุญช่วยเหลือคนเนี่ยเราต้องช่วยเหลือคนที่ลำบาก สมมุติว่าถ้าเราช่วยเหลือคนรวยๆเราให้เขา10,000 20,000เขาอาจจะไม่สนตังเรา 10,000 20,000เขาอาจไม่สนเขาว่าเอ้ยฉันมีเยอะกว่าเธอแล้วฉันไม่รับ แต่ถ้าเรามาช่วยเหลือคนยากไร้น่ะ 1,000 2,000 500หรือว่าหลักพันหลักหมื่น เขาแทบจะร้องไห้ เขาบอกว่าเงิน 1,000 สามารถเลี้ยงเขา ได้เป็นเดือน2 เดือนแต่ถ้าไปช่วยเหลือคนที่รวยๆเงิน 1,000 เขา แค่เศษกระดาษของเขาเนี่ยแหละอาตมาถึงบอกศรัทธาญาติโยมทำบุญเราต้องทำถูกที่ถึงจะได้บุญทำบุญเราต้องทำถูกคนถึงจะได้อานิสงส์1 2 3 4 5 6แบ่งอีหยังฮะ
แบ่ง500
แบ่ง500อันนี้เด้ อันนี้แบ่งอีหยัง
ไหน
อันหลายๆคนอันหลายๆใบนี่อันนี้แบ่งอีหยังอันนี้ ฮะ
นะ
เท่าไหร่ล่ะทึกเท่าไหร่ มดนี่เท่าไหร่
1,500
ว่า 1,600 ดิ
โอ้ 1,600 อันนั้นนับตรงนึงมันไปละ16ละแม่ละ 1,600
สาธุ
ตามเด้อคุณหมวดคุณหมอเด้อ
สาธุบ่แม่นคุณหมออันพระเด้นี่
พระอาจารย์
พระอาจารย์นะ
โอ้ย คุยกันมาเกือบชั่วโมงเราบ่ฮู้ว่าเป็นพระดีแต่เราบ่ตบหัวตอนนั้นละ ค่อย เป็นพระ เป็นครูบานะเป็นมอม
พระเพิ่นมาแต่ประเทศลาวพุ่นเด้ พระไทยเด้
พระอาจารย์นี่มาแต่ประเทศลาวสาธุ คุณยายคนนี้อยู่ตัวคนเดียวกินคนเดียวลูก3 คนตายผัว1 คนก็ตาย เนี่ยแหละชีวิตของคนเราไม่เที่ยงไม่แท้ไม่แน่ไม่นอนชีวิตของคนเรา บั้นปลายชีวิตเราเราไม่รู้สิ่งที่ควรทำก็คือคุณงามความดีสิ่งที่ควรทำก็คือสร้างบุญสร้างกุศลอายังบอกว่าเงิน 1,600 บาท ถ้าไปช่วยคนรวยๆเขาอาจจะมองข้ามเงินเรา แต่ถ้าเรามาช่วยคนยากคนจนช่วยเหลือคนยากไร้ 1,600 บาทเนี่ยสามารถเลี้ยงเขาได้เป็นเดือน บางคนนี่ได้เป็น 2-3 เดือน เพราะฉะนั้นแล้วญาติธรรมญาติโยมทั้งหลายอาตมาภาพฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระลินสุจิตโตเพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโยมๆนะ